ทำกว่าเห็ดวิย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มึงรู้นะ
หลุดค่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีอยู่ขนาดนี้ยังแข็งไว้อยู่
<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาหับเบิ่งหับส้มส่องสาวแพง ทั้งลาวเฮาและกับพี่น้องอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ถูก ถูกถูกหม่องถูกถูกบ่อนเลยเนาะทั่วโลกเฮาเลย บ่าวกัปตันสั่งทรายมา ส่งสิปูกระเบื้องเพราะว่าลดค่างานเขา ก็สมกันเลยกับ สมกันเลยเนาะกับสิได้ออกกำลังกายแต่ตื่นมา
เมื่อคืนนี่พันว่าอีแม่ทุ่มสวดไปอยู่น้ำ
นาน
หำไปอยู่น้ำกูบ่บ่แล้วว่าเจ้าตายไผสิอยากไปอยู่น้ำเจ้าวะ แล้วให้บัดนี้ให้ว่าให้ว่าอีแม่ตาย
ลุงฤาษีว่าสิมาปูกะโลให้เพราะว่าห้องยังบ่ทันเคลียร์ห้อยแล้วก็ปบบักใหญ่ตี้
เฮียเลยเด้นะ
เคลียร์แล้วละบ่บัดนี้
สิยากยังกระตุกน้ำมาซื้อโอ้ยลุงฤาษี
เบากัปตัน เบากัปตันมาเคลียร์กับ
แล้วมาห่อแล้วทิมกับแป้งบึง
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ทิมกับแป้งแล้วไปบึง
น้อยจัด
สัตว์
ที่ไหนซะเนาะ
สัตว์หอดหน้าตัก
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ก่อน
สิเคลียร์พื้นที่ให้อันลุงฤาษี
ยักษ์ยักษ์ใหญ่ก่อน
พัฒนาพี่น้องคลิปนี้จะให้เบิ่งให้ชม การพัฒนาสร้างสาพัฒนา ฮอดคิวเบากับตันแหละพี่น้อง หากระสั่งทรายมาคิวเบากับตัน ปูนกระเบื้องมาพร้อมสร้างมาพร้อม กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ สบายดีจ้าช่างนายช่าง โอ้ต้องหดน้ำกันเนาะ ไป เอาที่ละห้องก่อน ชมบรรยากาศรอบๆเลยพี่น้องทั่วๆ
อันบ่เร็วตัวยาว
เอ๊ะ นางบัดนางบัด นางบัดเอ้ย นางบัดอ่ามาใกล้ๆแน่มาใกล้ๆแน่ มาใกล้ๆแน่นางบัดเอ้ยมาใกล้ๆแน่ใส่ ใส่
โอ้ยไผจูมันนี่
ปลาเมาจูบ ใส่ใส่ ใส่ ปลาเมาจูบแก้มปลาเมาจูบแก้มบักฮัม
ห้องบ่เฒ่ามีบ่สาวห้องบ่เฒ่าโก้ถือมานํอยู่บ่
เบิ่งชมอยู่อยู่ครอบครัว สาว แพงแล้วแล้วก็จะไปเบิ่งไปชมมันครอบครัวปาลีนะพี่น้องเนาะเบิ่งควบกัน ไป ไปถามความรู้สึกของเพิ่นก่อนว่านอนรับอยู่บ่เมื่อคืน ดีใจได้โหลดนะนะ เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮือนเพิ่นกับ น่าสิกำลังพัฒนาคือกัน ค่อยๆย่างก็ มาหาถามข่าวปาลีกัน เมื่อคืนนี่นอนรับอยู่บ่
ยังบ่รับ
<laughs> เดี๋ยวไปหอดใกล้ๆก่อนจึงว่า สิมาถามข่าวข้าวบุงปาลี
แล้วก็ข้าวปลาลีนอนก็บ่รับพี่น้องเลย
จัก เมื่อคืนนี่เป็นจังไดปาลีนอนรับอยู่บ่
นอนบ่รับ
เป็นหยังเจ้าจึงนอนบ่หลับ
ดีใจ
อืมดี
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลูกผู้ทุกคนโอ้ยดีใจเนาะบ่อันนั้นจะเถื่อเนาะบ่เคยว่าใช้ลูกที่ได้ทำได้เฮียน
ดี ดีใจแห้ง
ลูกที่ได้เฮียนก็ดีใจแล้วว่ะ อืม
อืม
แต่นอนปิดปิ้นถึงทางง่ายกับบ่หลับ อ่ะ โอ้ยจังไก่คันมันละเสื่อมน้อยเดียวนี่ก็ลุกมาหนึ่งเข่าโอ้ยว่าเป็นแห้งแล้วว่าบาทนี่
โอ้
โหด บ่เคยเนาะ มันนึกบ่พันว่าลูกที่ได้เฮียนต่อหะนะ มาบัดมาแบบอันนั้นโลดเว้ยมึงบ่รู้จักเนาะ
นอนห้องได้เลย
เขาปีนี้ก็มสี่
เรือบ่ร้ายเรือบ่ร้ายก็จบ
แต่ว่าจะเข้าเพิ่นจะเข้า
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ จะได้ก็บ่หลับ
ไปใช้เลยหมอโอมไปใช้เลย
เอามาเอาแนวจอดอันนั้นให้บ่าว
โอ้ ถ้าโอม หามยูโรสบายดียูโร ยูโร
เร็วๆเร็ว เออ
เลี้ยวเลี้ยวมาเนี่ยก็เฮ้ยมีแต่เลี้ยวหนี
เลี้ยววันเออ สบายดีป่ะลุงก็แนบบังกล้องคนนี้ลูก
จักจักป่องอะไรนี่
หมายร้ายแล้วเบิดซองลำเลยได
อืมจักคือจักลายแท้
ลำที่สาม เดี๋ยวเจ้าผู้ใหญ่อันโทรมาหนึ่งผู้ใหญ่ดูนะ จักต่อกะจักเห็ดช่องทงที่ไว้บ่เฒ่าเอ้ยเพิ่นว่า
อย่าตัดอย่าตัดอย่าตัด
ลูก
เออ อัน ถ้าโอมเพิ่นเป็นจังไดเนาะเพิ่นนอนหลับอยู่บ่เนาะ
หมายดึกดื่นเป็นแท่งปลาขึ้น
เออไปหากิน
หากิน
ไปหาแทงป่า
แม่น ไปผู้เดียวบ่ได้เนาะ อันนั้นก็เมื่อแต่คืนนี่ร้านนั่นก็ได้
ไผเมื่อ
ลุงนาดนี่แนว
เอาคือเมื่ออะไร
แม่ใหญ่โทรมานำ
เออ
ให้ไป
ร้านร้านปารีกับเมื่ออะไรได้พี่น้อง
เหลืออยู่แต่สามแม่ลูกบัดนี้
แม่ใหญ่อันเพิ่นมาเลยเนาะแม่เฒ่าเพิ่นมาเลย
แม่น
ก็เลยโทรเอาหลาน
เมื่อคืนนี่
จึงได้พระเจ้าแม่เฒ่าเราไปใช้แม่เฒ่าเราไปยามบ้านลาว
ยามบ้าน
ก็เลยให้หลานมาอยู่น้ำปารีท้า
แม่น
ส่วนพ่อแม่เขาน่ะหลานที่มาอยู่น่ะเขาไปกรุงเทพนะพี่น้องไปทำงาน เมื่อไรหมอน่ะกะสองคนเมื่อไรพี่น้องเหลือแต่ลูกปลาลี
เมื่อแล้ว
สามคน
สามคน
ดีใจจนนอนบ่หลับ
เออ บ่รับ โอ้ยวะ คงเนาะนอนบนหนึ่งบ่พันมาสิไปได้รถไม่ลูก ได้ทำได้เฮียนอีก
<laughs> วันนึกว่าพันว่าสิได้รถ
เออ บ่พันว่าสิได้ลูกสิได้ทำได้เฮียนต่อนะเพราะว่าบ่มีรถก็บ่ได้เขา
เอ อ ตะกี้บ่คิดเลย
บ่คืดแหละ
เบิดว่าบ่ได้เฮียนเลยบ่
แม่น
จึงมาดีใจว่าสั่นติ
นอนแต่จนบ่รับยังว่า
อ
ยังไก่คันขึ้นจนแจ้งนะว่าซะเสื่อมในเดียวเมื่อตาขึ้นน่ะกลางป่างแล้ว
ืม อืม <laughs>
โอ้ยว่ะ
ยังท่าอันสร้าง
ขา ขาอัน
ยังถ่าเอาเครื่องมือบ่
ทางอุปกรณ์นะทาง
เออถ่าอุปกรณ์
อุปกรณ์ก่อน
อ๋อยังไปเอาอันนะบ่
ในพวกวันผับพวกก้อนพวก
อืม สบายดีเถอะโบ
สบายดีสบายดี
<laughs>
ชีวิตทั้ง
ต่อกะ
ดอกก้า
เอาเฮ้ยเอาเสน้ำนั่นนี่น้ำบ่
เออ
อืม
แต่น้ำนี่แล้วจะมาเหี่ยวครับ
เอ็งก็ได้เอ็งก็ย่านบ่มีเวลาจักอยู่มีมาอยู่
จักเองจักนี่ล่ะ
ไม่มีแล้วเอามาละไม่ ไม่เอามาแล้วอะ
มากแล้ว
ป้าเขาเลือกอารามสิพ่อเกี่ยวแล้วเศร้าอ๋อนี่พี่น้อง
ขอไฟกระมือแล้วเขาว่าเป็นแด
เห็นแห้งบ่ได้แล้ว
ที่แนมเห็นนะเรื่องอารามนะสิพ่อเกี่ยวแล้ว
เอาไปบ้างมองมีไพ่พุ่นนะมองมีไพ่ มันเห็นแล้วมองมันขาด อยู่ในพืช
ตรงหน้าพี่น้องงามเขากำลังสุก ใกล้สิพ่อเกี่ยวแล้วละ
เอา
หืม
เพื่อนนี่ที่จะแห้งเอาภาษาเอาเสือมานอนเผาโหลดอยู่หลัง
ว่าอีหยังก็คือมาเลอะแทะ
เออเผาโอแม่ห้าสินอนอยู่หลังนอนไปได้มาว่ะนอนนอนบ่หลับ
น้อง
คือมานอนทั้งเพื่อนอีก
ฮะ
ก็คือมานอนทั้งเพื่อนอีกนอนบ่หลับ
ห้อยบ่มองบ่เคยนอนก็ไปนอนก็นอนบ่หลับเลย
โอ้ยหมอว่าเพื่อนกับพ่อกระสังกระตู้วันแล้วว่าสันยะ
เอออย่าหลุดเสียซะบ่
ญาติ
มันสิเป็นหยังเอาแอบไว้ทั้งเงินครัว
จะเอาเขาทั้งเงินครัวไว้
อืม
โอ้ยดูเลยว่ะ
ขึ้นได้อยู่บนรถนะเนาะ
จาก <laughs> หลุดค่า
ประเด็นมีดินทรายนะครับมันแห้งบุ
<laughs>
ดินทรายแพงหมอนเนาะ
อ่า หลุดค่าพี่น้องหลุดค่า ป้ามันหลุดจมลงลึกอยู่เลยเนาะ มันมันหล่มแห้งที่มันเป็นหมองเขาคุดละขัวออก
นี่เว้ยของเล่น นี่นี่นี่
ใส่ตัวสวยดันขึ้น เขาเอื้อนอิหยังก่อน
โอ้มันสูงมัน แรง แม่แรง
แม่แรง ขอแรงเลยพี่น้องขอแม่แรงมาสอยเลย
เอา เอาเสียบ
ป้าทรายก็เลยลงลงขางทางเลยทรายเบากับตัน
เสียบลงขัง
โพดโพดโพด
บ่ต้องให้มันลงสุด มันสไลด์ลงนะ เออเออ
คือมีตะปูอ่ะนะบอย
ปูอยู่ข้างล่าง เอาเอาเอาขึ้น
ฮักเด้อ นั่นน่ะ
หากไม่กันเหลือง
คลิปนี้ผู้ขากสิขอจบไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปวิดีโอนี่ฝากติดตามกด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่งสาวแพงเนี่ยเด้อ สุดท้ายก็อวยไส้ให้พร ทุกทุกคนที่เขามาหับส้มจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขสุขคน สำบายดีสำบายดี พบกันคลิปหนานะพี่น้องเนาะ